ของทีมตรัง เอฟ ซี เสื้อสีฟ้ากางเกงสีฟ้าถุงเท้าขาว ประกอบไปด้วยผู้เล่นหมายเลขสาม นาโกกาเบียล หมายเลขเก้าชาลีฟอาเมดมุสตาฟา หมายเลขสิบอานนท์ปานมีทอง หมายเลขสิบเอ็ดกัปตันทีมเอกพงษ์ทอชุม หมายเลขสิบสองสุภชัยสังขบุญมา หมายเลขสิบเก้า อัชรินเอ็มบุตร หมายเลขยี่สิบสองเอ็นซี่ม็อบโบ หมายเลขยี่สิบสามวิชิตเปรมจันวงศ์ หมายเลขยี่สิบห้าอาดูเอ็มมานูเอล หมายเลขสามสิบสามนายวัยวุฒิพระคง และหมายเลขสามสิบห้าพิสิทธิ์ปรียาพงศ์